บักขามใบบักขามบ่มีใส่ใส่บักขามเปียกแล้วกัน ต้มอึ่งนะจ๊ะ โลหนึ่งห้าร้อยห้าสิบบาทพะนะ อึ่งไข่ มึงโลด อยากนำบ่ ฮ้อนท้องวอบวอบฮ้อนท้องวอบวอบ เหล้าขาวอยู่ไสมาแม่